เหตุการณ์จนกระทั่งเสียชีวิต เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลคุณจักรบุญหลง ให้สัมภาษณ์กับเราผ่านโทรศัพท์สายตรงจากอิสราเอล ถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับว่านับตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ ประชาสัมพันธ์ให้คนไทยในพื้นที่เสี่ยงทราบว่าสามารถหยุดงานหรือย้ายงานชั่วคราวได้และกำชับให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและหลีกเลี่ยงพื้นที่สู้รบ สถานทูตจะประสานกับนายจ้างให้ย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังพื้นที่ใหม่ โดยยืนยันว่าจะมีงานรองรับแรงงานยังจะได้รับเงินเดือนและสวัสดิการเหมือนเดิม แรงงานที่แจ้งความจำนงเอาไว้แต่ช่วงแรกเนี่ยไม่มีใครให้ความสนใจ จนกระทั่งสถานการณ์รุนแรงก็เริ่มมีคนแจ้งความจำนงเข้ามา ในการให้สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์สายตรงอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ ท่านทูตจักรบอกนะครับว่าล่าสุดมีแรงงานไทยหกสิบห้า คนจากห้าร้อยคนในพื้นที่เสี่ยง
รัศมีระยะทางประมาณสัก ยี่สิบ กิโลเมตรของพื้นที่ชายแดนฉนวนกาซานะคะ หกสิบห้า คนแจ้งความจำนงขอย้ายออกจากพื้นที่ค่ะ เจ็ด คนเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ อีก สิบสาม คนได้ย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้ว ก่อนหน้านี้ หกสิบห้า คน เมื่อวานนี้ท่านทูตบอกมาเพิ่มอีก สามสิบ คนค่ะ ขอย้ายออกเพิ่มนะคะ แม้ว่าตอนแรกมีแรงงานไทยที่ยังคงลังเลขอย้าย แล้วปรากฏว่าก็เปลี่ยนใจจะอยู่ต่อ เพราะว่าสถานการณ์ดูเหมือนมันจะสงบลง แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะคะที่ยังไม่ได้ยินเสียงสัญญาณกัน ปรากฏเป็นช่วงวันฮารีรายอ แล้วก็อยู่ในช่วงของการเจรจาหยุดยิง แต่ว่ามันยังไม่ถาวรเนี่ยนะคะ ก็อาจจะยังต้องจำเป็นจะต้องมีกันต่อไป แล้วแรงงานก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะกลับมาแล้วจะมีที่ทำงานต่อหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ท่านทูตก็เลยบอกว่าก็ยืนยันไปกับแรงงานว่าเป็นการย้ายชั่วคราว ถ้าอยากย้ายงานถาวรเมื่อเหตุการณ์สงบก็พร้อมที่จะดำเนินการให้ในลำดับต่อไปนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียว